สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนกันยายน 2567 นะคะ คลิปนี้อาจจะทำแค่การงานและก็การเงินนะคะ ส่วนความรักจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะทำคลิปยาวจนเกินไปค่ะ โอเค ไพ่ได้เปิดไว้แล้วนะคะอย่างเหมือนเดิมก็คือมันเป็น ดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ ตรงเฉพาะบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ดูแบบไม่ซีเรียสนะคะ โอเค มาเริ่มดูกันเลย อย่างแรกเลยถ้าดูไพ่โดยรวมแล้ว ถ้าเดือนนี้จะเด่นเรื่องการงาน เราค่อนข้างที่จะมี energy ในการทำงานนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัวเรา อยากให้งานมันก้าวหน้าไปกว่านี้นะคะ เดือนนี้ค่อนข้างเรียกว่าสู้กับงานมากเลยนะคะ ทั้งสองใบเลยบ่งบอก แต่ว่าในระหว่างที่ทำงานก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ เราอาจจะมีที่ว่าทำงานเยอะจนอาจจะต้อง พัก หรืออาจจะไม่สบายได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรหนักนะคะ ถ้าด้านการงาน แต่ว่างานนี่เหนื่อยจริงๆนะคะ เป็นทั้ง9ไม้เท้าแล้วก็10ไม้เท้าเลย คือถ้าพูดถึงเรื่องการงานคือดีนะ ดีนะคะ อาจจะมีเหนื่อย อาจจะมียาก แต่มันเป็นความ ที่เราอยากทำเอง เต็มใจจะทำเองนะคะ แล้วบางคนบางท่านอาจจะมีโครงการใหม่ เหมือนมีการขยายสาขาหรือทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการงาน ก่อนหน้านี้น่าจะมี ได้ไอเดียมา หรือเห็นลู่เห็นทางเกี่ยวกับการงานนะ เดือนนี้ก็เลยมีการทำอะไรเพิ่มเติม ทำให้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ตัวเราสามารถเอาชนะคู่แข่งได้นะ ในเดือนนี้ถือว่าเราได้เปรียบเรื่องการงานนะคะ ไพ่มีการเตือนเรื่องการงานนิดนึงก็คือเราค่อนข้างที่จะสู้ในเดือนนี้อะค่ะ เราค่อนข้างจะ energy เต็มเปี่ยม แต่ว่าอาจจะต้องใช้สตินิดนึงนะคะ เพราะว่าทำงานเยอะบางทีอาจจะพลาดพลั้งได้นะ โอเค บางทีทำงานเยอะอารมณ์มันก็มานะคะ ไพ่เตือนแล้วนะ เรื่องเกี่ยวกับความชะล่าใจหรือสะเพร่านะ ให้ใจเย็นๆ เห็นไหมคะ 8 เหรียญ มันบ่งบอกถึงความละเอียดปราณีต อาจจะไม่ถึงกับว่าต้องเป๊ะขนาดนั้น แต่ว่าใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นนักสู้อยู่แล้ว นักลุยอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าไพ่เตือนขึ้นมาแสดงว่าเราอาจจะพลาดได้ด้วยความที่ว่าชะล่าใจนะ อาจจะส่งผลกับการงานเราได้นะคะ และก็เรื่องสุขภาพนะคะ ขอเตือนเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะทำงานเยอะ นะคะ พร้อมสู้มากนะคะ ก็อาจจะส่งผลกับ สุขภาพเรานะ ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เรื่องการงานคือไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เดือนนี้ถือว่าดีอะ ต่อให้งานยากงานยังไงก็คือเราไม่มี อารมณ์ว่าไม่อยากจะทำเลย หรือโดนบังคับไม่มีแนวนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคือเดือนนี้พร้อมสู้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าถ้างานเยอะแล้วเราเต็มใจที่จะทำเรา มุ่งมั่นที่จะทำมันก็ balance กันนะคะ บางทีเราไม่ค่อยอยากทำแต่งานเข้ามาเยอะอันนี้แหละจะเป็นปัญหานะคะ เดือนนี้มันมีบ้างนะที่ว่าเราอาจจะต้องมีการเลือก หรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราเลือก ถูกหรือเราเลือกแล้วเลือกได้ดีเนี่ยบ่งบอกถึงไพ่ในความมั่นคง จะ Empress นะคะ ส่งผลดีต่ออนาคตของเรานะในด้านการงาน เราจะต้องมีการเลือกสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าการงานที่เข้ามามันหลายอย่างอะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะได้ไอเดียอะไรมาแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะ อาจจะพูดซ้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่มัน ออกมาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เด่น เห็นไหมคะ ไพ่ หนึ่งดาบบ่งบอกถึงความสำเร็จ ซึ่งดีนะคะ เรื่องด้านการงาน มาดูเรื่องการเงินดีกว่าค่ะ ขอเปิดไพ่แบบว่า ไปก่อนนะคะ ดูว่าไพ่เขาอยากจะเตือนอะไร หรือไพ่อยากจะชี้แนะแนะนำอะไรเนาะ อาจจะไม่เจาะจงไปเรื่องการเงินเลย แต่ว่าลองเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องการงานค่อนข้างจะเด่น เด่นจริงๆ เด่นจริงจังนะคะ โอเค เดือนนี้ ถ้าด้านการงานอีกแล้วนะ ก็คือถ้าใครทำเกี่ยวกับ ประเภทความสามารถเฉพาะตัว เดือนนี้ถือว่าได้เปรียบนะคะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะชอบ หรือค่อนข้างที่จะ สนใจเรา ค่อนข้างที่จะฮอตนะคะในด้านการงาน ถ้าใครที่ใช้ความสามารถในการ อันนี้นะได้เปรียบนะคะ คนที่ แต่ถ้าซื้อมาขายไป อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถ ก็อาจจะไม่เด่นเท่ากับคนที่ ทำเกี่ยวกับอาหาร หรือถ้าเป็นถึง หมอดูอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือใช้อะไรที่มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้จะได้เปรียบนะคะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะชอบในผลงานของเรานะ แต่ท่านที่ทำเกี่ยวกับซื้อมาขายไปลูกค้าก็จะติดเราเหมือนกันนะคะ เราทำงานเราจะได้ ถ้าด้านการงานเดือนนี้เราเด่นเราดีนะคะ เพราะว่ามีแต่ไพ่ดีๆขึ้นมาเลยด้านการงานได้เปรียบ ถึงจะเหนื่อยยังไงก็คือ มันก็ คือเป็นงานที่เรียกว่าดีอะค่ะ มันอาจจะแค่เหนื่อยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ว่าเป็นถึง10ดาบที่ทำให้เราทุกข์ใจแล้วงานไม่เดิน เศร้าเปล่าๆไม่ใช่แบบนั้นนะคะ นิดนึงท่านใดที่ เดือนนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นแนวเพื่อนนะคะ แนวเพื่อนที่เข้ามา ดูแลอาจจะมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินหรือเปล่าหรือด้านการงานให้เราปฏิเสธไปนะดูไพ่แล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าก็เป็นไปได้เขาน่าจะขอความช่วยเหลือจากเราแต่ว่า ไม่ใจอ่อนนะคะไม่ใจอ่อนในเดือนนี้ถ้าเรื่องการเงินอาจจะยัง ไม่เท่ากับการงานการงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากในเดือนนี้แต่ว่าการเงินอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ มาดูเพิ่มเติมดีกว่าค่ะ เรื่องการเงินนะคะไพ่ขึ้นมาอีกแล้วรอบแรกก็มีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะก็คือการเงิน กับการงานอาจจะไม่สอดคล้องเท่าไหร่นะคะ ผลตอบแทนอาจจะได้เดือนอื่นๆก็ได้นะเดือนนี้อาจจะเน้นทำไปก่อนนะคะ มันจะมีช่วงเวลาของการประมาณกลางเดือนที่เราอาจจะต้องตึงมือที่เราต้องอาจจะต้องหมุนเงินนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะแล้วเราก็จะดีขึ้นการเงินมันก็จะไหลลื่นมากขึ้นโดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายนะคะ จะรู้สึกได้ว่า การเงินกับการงานมันไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่นะแต่ ดูจากไพ่แล้วตัวเราเอง ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะแต่แค่ว่ารายได้ที่เข้ามามันอาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ เรามีเงินสำรองอะดูจากไพ่แล้วนะคะเดือนนี้เรามีเงินพอที่จะไปใช้จ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะคะ แล้วกลางเดือนถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าเงินมันหมุนไม่ทันเลยหรือมันตึงมือจะทำยังไงดีเราอาจจะได้เหนื่อยแค่ช่วงสั้นๆนะคะหรือว่าเครียดช่วงสั้นๆเดี๋ยวมันก็จะมีเงินเข้ามาค่ะ มีหลายท่านที่เอาเงินไปลงทุนกับการงานเหมือนอยากจะขยับขยายเติบโตเรื่องการงานนะคะแต่ว่าเราสามารถเอาอยู่นะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเราอย่าใจอ่อนนะคะอย่าใจดีเกินไปนะมันเหมือนมีคนคอยที่จะ สนใจเงินเรา ถ้าดูเปิดไพ่การเงินเมื่อไหร่มันจะมีคนที่ อยากจะฉวยโอกาสในความใจดีของเราเข้ามาตีสนิท กับเรานะคะอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะไพ่ขึ้นมาก็จะเตือนไว้ให้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่ใจดีใจอ่อนอยู่แล้วนะ ถ้าด้านการงานการเงินก็ประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่นิดนึงว่า เปิดสรุปนิดนึงนะคะว่าไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมคะ เตือนนิดนึงนะเวลาเรามีเงินน่ะ คนเขาอยากจะมาทำเป็นตีสนิทกับเรานะอันนี้ให้ ย้ำอีกนิดนึงไพ่ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ5ดาบตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วประกบกับเงินของเราตลอดเลยนะคะเขารักเงินเรานะ โอเค ไพ่เห็นไหมคะ Queen ถือไม้เท้าบ่งบอกถึงนักสู้นะคะด้านการงานอยู่แล้วอันนี้คืออารมณ์นะอารมณ์เราต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ประกบด้วยKing of Cup ไปเลย ต้องใจเย็นๆนะเกี่ยวกับอารมณ์ที่ขึ้นลงของเรานะคะ ถ้าอารมณ์กับการงานที่เราอันนี้มากไพ่จะประกบด้วยว่าให้ใจเย็นๆที่สุดนะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยให้ระวังเลยนะ เห็นไหมคะ มี3ดาบ มารออยู่แล้วมี คนที่เขาหมายปองเราอะให้ระวังเรื่องการเงินในเดือนนี้นิดนึงนะคะ เขาจะมาในแนวแบบ เป็นอยากเป็นเพื่อนกับเรานะ อยากสนิทกับเรานะ จะมาในเวอร์ชั่นนี้นะคะ แต่ถ้าตัดเรื่องคนที่ไม่น่าอันนี้กลับไปอ่ะ การงานถือว่าประสบความสำเร็จอ่ะ บางท่านอยากเปิดร้าน อยากขยายสาขา เห็นไหมคะไพ่ ต่อเติมขยายสาขาหรือทำเพิ่มเติมได้หมดเลย รวมถึงเปิดร้าน ถือว่าแฮปปี้เลยนะคะ ดีใจด้วยนะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เราค่อนข้างที่จะ มุ่ง หมายถึงมองอนาคตค่อนข้างที่จะไกลอ่ะ อยากที่จะมั่นคงประมาณนี้นะคะไพ่ โอเค ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ